สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้จะพามาแนะนำให้รู้จักต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ เขาจะเป็นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆคะเดี๋ยวดูความสวยความงามของเขาเนาะ นะคะ ก็คือทำไมถึงเรียกเขาเป็นไม้มงคลก็คือคำว่าเศรษฐีนะคะก็หมายถึงความมั่งมีสีสุขนะคะเพื่อนๆคะ ค่ะ นอกจากเขาจะเสริมโชคเสริมลาภแล้วนะคะเพื่อนๆเขายังเป็นไม้ที่ป้องกันภยันตรายต่างๆนะคะและเป็นไม้ประดับ และยังเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะเพื่อนๆคะ เศรษฐีเรือนนอกและเศรษฐีเรือนในต่างกันยังไงเพื่อนๆดูตรงขอบใบนะคะ คลิปสีทองเหลืองอ่อนๆเนี่ยค่ะ อยู่ข้างนอกจะเรียกว่าเศรษฐีเรือนนอกเนาะของเราก็คือต้นเศรษฐีเรือนนอก ใบแก่ไปนะคะใบที่เขาออกนานไปเขาก็จะเป็นสีขาวๆคลิปข้างนอกนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นต้นแม่นะคะ ส่วนเศรษฐีเรือนใน ตรงสีขาวหรือสีเหลืองๆอะค่ะจะอยู่ข้างในขอบใบตรงขอบเนี่ยจะเป็นสีเขียวอันนี้แยกออกนะคะ หลายๆท่านอาจจะมีปลูกไว้ที่บ้านเนาะ อันนี้เราพามาดูต้นลูกนะคะจะได้ไม่ต้องเขย่งเพราะว่าต้นแม่อยู่สูงไปต้นลูกของเขาก็คือเรา นำตรงนี้ค่ะตรงก้านนะคะเขามาชำเนาะตรงนี้เขาจะมี ตรงที่ห้อยมานะคะเขาก็จะมี รากเห็นไหมคะเพื่อนๆการปักชำก็คือง่ายมากๆเลยก็แค่ตัดตรงส่วนนี้แล้วก็ไปชำในกระถางนะคะ ผู้คนนิยมปลูกต้นเศรษฐีเรือนนอกเนี่ยค่ะในกระถางห้อยแบบนี้เนาะเพราะว่าเขาจะ มีลูกออกมาตรงอย่างเงี้ยค่ะเป็นห้อยเป็นพุ่มๆหรือปลูกในกระถางนะคะก็แล้วแต่ ส่วนชาวต่างชาตินะคะเพื่อนๆจะเรียกต้นนี้ว่า Spider plant หรือ Airplane plant เนาะ เพราะว่าเขาเหมือนแมงมุม หรือเป็นเหมือนหางเหมือนเครื่องบินอะไรประมาณนี้ค่ะชาวต่างชาติเขาก็เรียกประมาณนี้นะคะ อันที่จริงต้นนี้เขาให้ดอกแล้วนะคะทั้งสองต้นนั่นแหละทีนี้วันนี้นะคะเราเหลือบมาเห็นดอกของเขาไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเหมือนเครื่องบินเอยเหมือนแมงมุมเอยเนาะ <laughs> ที่จะมีแบบตรงเตงแบบนี้ ก็คือดอกเขาอะค่ะพอบานเสร็จนะคะเพื่อนๆจะมี เป็นเมล็ดผลดูสิคะ ใครไม่เคยเห็นก็เนี่ยค่ะดูคลิปนี้ได้เลยเนาะเพราะว่าเรา เพิ่งจะเคยเห็นนะคะ ที่เขาเป็นช่อเมล็ด ตรงฝักก็จะมีสาม กีบด้วยกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ การขยายพันธุ์ก็ นำหน่อ ตรงต้นแม่นะคะจะมีต้นหน่อเล็กๆขึ้นมาแล้วก็เอาหน่อตรงนี้ค่ะ ไป ลงกระถาง หรือตัดตรงนี้ค่ะเพื่อนๆที่เขา มีรากอยู่แล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะ ดูสิคะราก ไปลงกระถางได้เลยแล้วเขาก็จะแตกกรออกมาเยอะแยะมากมายส่วนเมล็ดเราไม่เคยเพาะนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคราวนี้จะลองดูนะให้เขาแก่ก่อนเนาะ แล้วก็จะลองเอาเมล็ดไปเพาะชำดูนะคะว่าจะสำเร็จหรือเปล่าเนาะนะคะ สรุปนะคะเพื่อนๆคะประโยชน์ของเศรษฐีเรือนนอกก็คือ 1เป็นไม้มงคลป้องกันพยันอันตรายต่างๆอ๋อตรงนี้ยังมีอีกนะเพื่อนๆมันหลบเดี๋ยวนะเราไล่มากัน เนี่ยค่ะเมล็ดก็จะมี3ผู้แต่ละผู้ก็จะมี1เมล็ดนะคะในตำราเขาแจ้งไว้เนาะเนี่ยเราเพิ่งเคยเห็นที่บ้านเราแล้วก็ แซงเนี้ยค่ะ ก้านเนี้ยเขาจะมีรากเหมือนกันเนี่ยค่ะในการขยายพันธุ์ ส่วนผลประโยชน์อันที่2นะคะของเขาก็คืออันที่1เป็นว่านมงคลป้องกันพยันตรายต่างๆแล้วอันที่2เป็นไม้ประดับสวยงามนะคะปลูกในกระถางห้อยก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง อันที่3ก็คือเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะเพื่อนๆคะ เขาชอบอยู่ในร่มนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆนำ ตากแดดก่อนหน้านี้เราไม่ทราบไงคะเราเพิ่งมาศึกษาเนาะการเลี้ยงดูสิคะ เอาน้องไปตากแดด <laughs> น้องก็ใบไหม้ค่ะตอนนี้เขาอยู่ในโรงเรือนเรียบร้อยแล้วนะอยู่ในเฉดนะคะ เขาก็สวยงามสดใสอย่างที่เห็นเนาะ เนี่ยแหละค่ะวันนี้ก็มาแนะนำให้สั้นๆให้ทราบนะคะว่า ว่านมงคลอีกชนิดหนึ่งก็คือเศรษฐีเรือนนอกอะค่ะ มีหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วก็ได้เห็นเมล็ดของเขานะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิป ไปก่อนเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ